ค่ะ
แล้ว เขากลับมาง้อ
ค่ะผ่านไปประมาณ4เดือน
อืมครับ
เขาก็เขียนอีเมลมาบอกว่าเพราะว่าพี่เปลี่ยนเบอร์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขาก็
คือตัดสินใจว่าจะตัดขาดชีวิตตรงนี้
ตัดขาดชีวิตแน่ๆใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนที่ทำงานเนี่ยเขาก็ซื้อขนมนมเนยฝากยามฝากอะไรมาตลอด
ค่ะ
อืม
แต่ซึ่งคือ
คือรู้ตัวว่าผิด
รู้ตัวว่าผิด
คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะสำหรับตัวนกนะคะนกขออนุญาตขัดตรงนี้นิดนึง
ครับ
ชายหญิงทั่วไปเกิดขึ้นได้ค่ะนะคะแล้วทุกๆคนทุกๆคู่
ทุกๆเพศ
ทุกๆเพศเกิดขึ้นได้
เกิดขึ้นได้หมด ครับ
นะคะไม่ว่าจะคบกัน13ปี10ปี5ปี1ปี คนเราคบกัน ถ้าคนอีกคนนึงเกิดลุ่มหลงหลงไหลต่อสิ่งยั่วยุรอบข้างก็ย่อมที่จะมี
เขวไปบ้าง
เขวไปบ้าง
ใช่
ใช่ไหมคะ
ครับ
คู่ของพี่หนึ่งก็เหมือนกัน13ปีเขว
อืม
แต่เขวไปแป๊บเดียวใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
แล้วเขาง้อเรา
เขาง้อเรา
แล้วทำไมเราไม่กลับไปคะพี่
แล้ว อืมใช่ครับ
ค่ะ
นานไหมคะกว่าเขาจะมาง้อเรา
ก็4เดือน 4 เดือน
4 เดือน
ประมาณ4เดือนได้
แล้ว 13ปีกับ4เดือนทดหักลบกันแล้วทำไมพี่หนึ่งไม่กลับไปอะคะ
คือวันนั้นเนี่ยข้อแรกเลย พี่อย่างที่บอกคือข้อหนึ่งคือไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
อืมครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าถามว่าเขาก็คงเป็นนิสัยผู้ชายทั่วไปคือเจ้าชู้
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ขอบคุณที่รักเรา
ค่ะ
อืมครับ
นะคะ ข้อสองคือพี่เคยคิดเสมอว่าพี่อยากจะให้เขาไปเสเพลให้เต็มที่
อือฮะ
พี่อยากจะให้เขาไปลองในสิ่งที่เขาเพราะว่าพี่เป็นคนแรกของเขา
อืม
ค่ะ
เขาก็อาจจะคิดเสมอว่า
อืม
เฮ้ยผู้หญิงนี่มันยังไง
อืมอืม
เออเออ
สักทีหนึ่งอะไป
ค่ะ
ไปเลยพี่อยากให้เขาไปและอยากให้มีลูกไปเลยด้วยนะคะ
อือฮะ
อืม
พี่อยากให้รู้ว่ามันต่างกันไหมกับฉัน
เออ
อืม
แต่ว่าคำตอบที่พี่ได้คือสิ่งที่พี่ต้องการเนี่ย พี่รอมาแค่4เดือนพี่รู้แล้วว่าเราดีกว่า
อืม
ถ้าเขาดีกว่าก็ต้องไม่มาสิถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นแค่นี้แหละคือคำตอบของพี่ละแต่เพียงแต่ว่าคืออันนั้นคือเขาเรียกว่าอะไรนะคือกำไรชีวิตที่พี่ทำมาตลอดแล้วคำตอบเนี้ยคือพี่ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่คนเสียใจจะเป็นเขา
อืมครับ
ค่ะ
ค่ะแต่พี่ไม่เสียใจบอกตรง
อือฮึ
ร้องไห้ที่ทำไมถึงคิดได้ช้าจังทำไมฉันร้องไห้
อืม
อืม
อยากทุกนาทีอยากจะกลับไปหาแต่ความเป็นจริงไม่กลับ
ค่ะ
อืม
ค่ะเพราะว่าจริงๆอันดับแรกเลยคือพ่อแม่พี่เสียใจมากด้วย
ค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าคบกันอย่างเปิดเผยทุกอย่างไปบ้านทุกอย่าง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือพ่อแม่บอกว่าไม่เอาแล้วนะ คือไปเขาจะไปเสเพลขนาดไหนก็ไม่รู้ไม่ควรละ
อืม
อืม
พี่ก็เลยต้องไม่เอาแล้ว
ค่ะแล้วเราก็คิดว่ากลับไปคือเราทำทุกอย่าง100%แล้วอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กลับไปอีกเราก็คงจะต้องทำ100%แบบเดิมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปหักลบกับสิ่งที่มันพลาดไป
อืม
ใช่
ที่เขาทำพลาดไปยังไง
แล้วอีกอย่างหนึงคือกลับไปแล้วจะเจอสถานการณ์เดิมอีกหรือเปล่า
ใช่
คือกลับไปก็ไม่รักเธอเหมือนเดิมไหมคะ
อันนี้ก็ ใช
อันนี้เป็นเหมือ่นเพลง
อืม
กลับไปไม่เหมือนเดิมค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
เออกลับไปไม่เหมือนเดิมแล้วพี่หนึ่งคะตอนช่วงนั้นน่ะนกเชื่อว่านะคะเป็นผู้หญิงคนไหนนะคะที่ผู้ชายไป แอบมีกุ๊กกิ๊กนะคะหรือเป็นผู้ชายคนไหนที่แฟนตัวเองแอบไปมีกุ๊กกิ๊กนะคะ
อืมครับ
ก็ ย่อมสติแตกอะต้องหลุดอะ
ต้องหลุดนะครับใช่ พี่หนึ่งประคองตัวเองมาได้ยังไงอืม
พี่หนึ่งประคองยังไงคะ คือน่าจะหลุดมากอะเพราะ13 ปีอะเป็นนกคงไม่ไหวอะพี่หนึ่งคะคือคบกันมาตั้งแต่ปี 2 ปี3อะค่ะเรียนมหาวิทยาลัยอะค่ะคุณผู้ชม
13ปี ใช่ครับ พี่หนึ่งมีหลักในการประคองชีวิตยังไงบ้างอะครับ
ค่ะ หลักง่ายๆเลยนะคะถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงดีเนี่ยนะคะ
อืมครับ
หลักของพระพุทธเจ้า5ข้อนะคะ
อืม
ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ทำผิดในกามไม่พูดปดไม่ดื่มสุรา
อืม
ไอ้ไม่ดื่มสุราเนี่ยต้องตีความนิดนึงว่าจนทำให้ใครเดือดร้อนเนาะ
อืม
อ๋อ
นะคะไม่งั้นมันก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะใช่ไหมคะ
ค่ะอืม
คราวนี้คือพี่มั่นใจว่าทุกเวลาที่เราคบกันเนี่ย พี่ไม่เคยเจ้าชู้เลย
อืม
อืม
แม้จะมีโอกาสที่มีคนเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ว่าพี่ก็จะไม่เคยเจ้าชู้คือแม่พี่เคยพูดเอาไว้ว่า ถ้าจะเป็นผู้หญิงบอกแม่ขอข้อเดียว
ครับ
คือไม่ใช่ใครก็ได้ไม่ใช่ใคร
อืมอืม
อืม
ก็มาอยู่ในชีวิตได้เพราะว่า
อืม
นั่นก็ไม่ใช่ผู้หญิงนะ
อืมครับ
ต้องให้ทำตัวเหมือนแม่
อืม ใช่
ค่ะ
อืม
พี่ก็เลยคิดข้อนี้มาตลอดเพราะฉะนั้น พี่ก็เลยคิดว่า ถ้าสมมติเขาคือชีวิตที่เราอยู่ด้วยกันมาเนี่ย พี่เคยคิดว่าจะนานแค่ไหนก็แล้วแต่ ถ้ามันจะพังขอให้เป็นเธอที่ไปที่เป็นคนไป
อืม
ค่ะ
แต่จะไม่ใช่ฉันแน่นอนที่จะเป็นคนที่จะไปหาคนใหม่
ค่ะ
อืม
เพราะว่า ถ้าวันหนึ่งถ้าที่เราเกิดมาเป็นเพราะอย่างนี้เป็นเพราะว่าชาติที่แล้วอาจจะเคยไปหลอกลวงใครก็แล้วแต่นะคะ
อืม
ครับ
ชาตินี้ก็จะเป็นชาติสุดท้าย
อืม
พี่ก็คิดอย่างนี้
อืม คือฉันเกิดมาเนี่ยร่างกายฉันก็ผิดฉันผิดพลาดผิดปกติหรืออะไรก็ตาม
อืม
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะคะ ฉันจะไม่ทำผิดในเรื่องอื่น
ไม่ค่ะ
อย่างนี้ไหมคะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
คือเป็นแนวคิดที่แบบ
โอ้ ค่ะ
ทุกคนทุกเพศ
ใช่
นำไปปฏิบัติได้จริง
ค่ะคุณวิทย์ก็สามารถนำเอาไปปฏิบัติได้นะคะนกก็สามารถนำเอาไปปฏิบัติได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็แน่นอนที่สุดค่ะคุณผู้ชมก็สามารถนำเอาไปปฏิบัติได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะจริงๆแล้ว
ๆใช่ใช่
ก็คือหลักพระพุทธศาสนานั่นเอง
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะ
แค่เรานำมาปรับใช้ในชีวิตของเราให้ได้
ใช่ นะคะคือจะไม่ทำผิดอีก
จะไม่ทำผิดอีก
อืม
คือถ้าชีวิตเราเกิดมาแล้วเนี่ยมันถือว่าเป็นความผิดพลาดที่เราไม่ได้สร้างไม่ได้ก่อ
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น
ก็อย่าไปซ้ำเติมความผิดอีก
สิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี่ยเราก็ต้องไม่ก่ออะไรผิดก็เหมือนกับหลักไตรลักษณ์
อืมครับ
ทำความดี
ครับ
ละเว้นความชั่ว
อืม
ใช่ไหมคะทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส
ใจให้บริสุทธิ์ ครับ
แล้วก็มีศีลห้าซึ่งศีลห้าก็ถือว่าเป็นศีลของมนุษย์ที่ควรจะมี
ใช่อืม
ครับ
ถูกไหมคะมันไม่ใช่เรื่องยาก
ไม่ใช่เรื่องยาก
อืม
ที่จะทำ
เลย
อืม
นะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าเรื่องราวชีวิตของผู้จัดการโรงงานสาว อย่างพี่หนึ่ง นะคะต้องบอกว่าผู้จัดการโรงงานสาวนะคะคุณผู้ชมคะพี่หนึ่งอายุเพียงแค่34ปีแต่ว่ามีหน้าที่การงานที่โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะแล้วก็ได้รับแรง support นะคะแรงสนับสนุนจากครอบครัวที่ดีมากๆนะคะแล้วก็มีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่สุดยอดและยอดเยี่ยมนะคะและมุมมองต่างๆเหล่านี้ก็บังเกิดมาจากในส่วนของแนวคิดจากครอบครัวจากคุณแม่ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของครอบครัวนะคะสถาบันครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะพี่หนึ่งคะขอถามฝากไว้เป็นคำถามสุดท้าย
ครับผม
ค่ะ
นะคะพี่หนึ่ง วางอนาคตของตัวเองไว้อย่างไรคะจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรทั้งในเรื่องของการงานทั้งในเรื่องของชีวิตคู่ทั้งในเรื่องของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่
อืม อืม ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะเรื่องของการงาน
การงานค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะพี่ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณจริงๆสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ส่งพี่มา ในบ้านหลังนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีโอกาสดีๆมาทำให้พี่ได้มีโอกาสหน้าที่การงานแบบนี้ไม่ว่าเราจะมีความสามารถเป็นคนดีแค่ไหนก็แล้วแต่แต่โอกาสไม่มี
ค่ะ
อืมครับ
ก็คงไม่มีวันนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ในเรื่องของการงานพี่ก็ไม่ว่าเขาจะจับเราไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ก็ เขาก็จะรู้ว่าคนเนี้ยคือคนที่ทำอะไรแล้วทำจริง
อืม
ค่ะ
นะทำที่สุดอย่างที่คือวันที่เขาตัดสินใจให้เราเข้าไปเขาจะไม่เสียใจเลย
ค่ะ
นั่นคือหน้าที่การงานที่พี่คิดว่าในอนาคตนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ส่วนตอนนี้พี่ก็ลงเรียนแพทย์แผนไทยกะว่า ในอนาคตวันข้างหน้าพ่อแม่ป่วย
อืม
ค่ะ
และเราไม่ต้องใช้ยา แผนปัจจุบันเราใช้สมุนไพรใช้นวด
ค่ะ
เปิดสปาอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งทางที่มองไว้
ครับผม
ค่ะค่ะนะคะก็คือถ้าเกิดว่าในเรื่องของการทำงานปัจจุบันเนี่ยก็จะทำในสิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะ ใช่
อืม
อย่างที่เขาได้มอบหมายงานให้เรา
ค่ะ มอบหมายมาให้เรา
นะคะส่วนในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวก็เป็นเรื่องของแพทย์แผนไทย
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็วางแผนชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของความรักครอบครัวยังไงคะ
อืม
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 ก็วันนี้ความรักจริงๆแล้วเปลี่ยนไป
ค่ะ
ครับ
เปลี่ยนไปจากคนที่ต้องเคยคือเคยอยู่ด้วยกันมาจนติดกันเป็นตังเมแล้วมัน
ค่ะ
อืม
แต่ก็ขอบคุณที่ทำให้ ไอ้ความอยากรู้ไอ้ความอยากมีคู่ไอ้ความอยากมีชีวิต family เนี่ย มีแล้ว
ค่ะ
อืม
วันนี้ไม่เอาแล้ว
อืมครับ
ค่ะ
ไม่เอาแล้วตรงที่ ถ้าจะมีนะคะ
อือฮึ
ก็ขอให้เป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
อืม
เป็นคนที่ เอื้อเกื้อหนุนเกื้อกูลกัน
ครับ
ค่ะ
นะคะเป็นที่พึ่งกันเจ็บป่วยพากันไปหาหมอ
ค่ะ
ขอแค่นี้เพราะว่าชีวิตนี้เรามีลูกไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
อืมครับ
แต่ไม่ผูกมัดกันเพราะว่าจริงๆชีวิตตรงนั้นก็ คือพี่ก็กลายเป็นคนกลัวไปแล้วว่าแล้ว11 ปีจะยังไงล่ะกับคน
ค่ะ
อืม
ที่สามสมมติ
ค่ะ
อืม
13 ปีจะยังไงอะแล้ว15 ปีถ้ายังไม่ตายจะยังไงล่ะ
ค่ะ
อืมครับ
กลายเป็นกลัวไปซะแล้วอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าจริงๆถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยอิสระแล้วสิ่งที่เราตั้งใจจะทำให้ครอบครัวเนี่ยมันเต็มที่เลยมันให้เต็มร้อยเลย
ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่า อยู่อย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าเป็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้เต็มร้อยอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของ
เต็มร้อยใช่ค่ะ
หนุ่มอีกคนหนึ่งที่จะมาอยู่ข้างกาย พี่หนึ่ง ไม่ได้คาดหวังที่จะเจอคู่รักแต่คาดหวังที่จะเจอคู่ชีวิต
คู่ชีวิต
อืม
นะคะคุณผู้ชมคะและนี่คือแขกรับเชิญของนกและคุณวิทย์ใน TF101 ในสัปดาห์นี้ค่ะขอบคุณพี่หนึ่งมากๆค่ะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ให้กับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
คุณ
ทาง Jubilee Channel นะครับมอบเครื่องประดับสวยๆนะครับจากกระดาษแอนซิเคตให้พี่หนึ่งด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และในส่วนของสมาคมสตรีข้ามเพศแห่งประเทศไทยนะคะมอบเสื้อยืดสวยๆค่ะให้พี่หนึ่งอีกหนึ่ง
ขอบคุณมากค่ะ
ตัวค่ะขอบพระคุณค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะรับรองว่าคุณผู้ชมที่ได้ชมนะคะในส่วนของ TF101 จะต้องได้แง่คิดในชีวิตมากมายเลยทีเดียวค่ะแล้วก็เป็นเทปหนึ่งนะคะที่นกยกให้เป็นสุดยอดของการจัดรายการในวันนี้เลย
ใช่ครับผม
นะคะ พอจบรายการแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเรารู้สึกตื้นตันรู้สึกเต็มอิ่มรู้สึกประทับใจนะคะขอบคุณแขกรับเชิญขอบคุณพี่หนึ่งแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่อยู่กับเรามาตลอด1ชั่วโมงเต็มค่ะวันนี้นกคุณหนึ่งนะคะแล้วก็คุณวิทย์ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ